สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมช่อง March Channel นะครับ วันนี้จะพามาใส่กุ้งฝอยนะครับ ครับใส่ข้องได้มาใส่ดูแล้วนะครับเหลืออยู่สามหลัง เราใส่ขาดไปแล้ว บ่ทันได้สั่งมาเนาะครับ นี่นะครับเหยื่อบ่มีหยังมาก ว่าทันปลาดุกไงคือเขา
Okay.
อันเดียวก็เขาแล้วครับครับเขา นะครับเอามาใส่เหงื่อกัน ใส่เหงื่อกันก่อนเลย เราฝนที่ตกฝนมาหรอเพื่อนมาเบิดเดี๋ยวพี่น้อง ใส่เหงื่อเข้ากัน นะครับเข้ามาใส่กัน ใส่กับกุ้งฝอยนะครับพี่น้องมีอยู่สามหลังนี่นะ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งข้อง นะครับใส่ข้องครับ น้ำมันก็ขึ้นพี่น้อง น้ำขึ้นหลายแน่พี่น้อง แล้วพอมาใส่ก่อน สองหลังครับสองหลัง นี่เขาก็ใส่เสร็จแล้วนะครับสามหลัง ลมแห้งๆครับพี่น้องฝนใหญ่มากแล้วครับ ใส่น้ำคลองคลองเก่าที่ว่ามาเคยใส่ครับแต่ว่าน้ำมันขึ้นจักหน่อยนะครับ แล้วมันสอบเข้ามาลุ้นกันนะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องโอ้ร่มเย็นดีครับ ทิพย์ครับพี่น้อง ฝนใหญ่กำลังมานะครับ ฝนตกแล้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเฮามาหยามกันนะครับว่ามันสิได้หลายบ่ กุ้งฝอยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมื้อเช้ามาหยามกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับ นี่สิพามายามมุงนะครับใส่ใบเมื่อวาน เดี๋ยวไปยามกันเลยครับ มาครับผมยามล้างแรกน้ำกันครับ หลังแรกพี่น้องหลังแรก นี่ตัวปลาซิวหางแดงครับ นะครับหลังที่สอง นี่เลยหลังที่สองครับ
Okay.
ปลาซิวกันครับพี่น้อง ไปแล้วครับหลังที่สามครับผม มุ้งหักพี่น้องมุ้งหัก เขาตะปลาซิวครับ ไปไปเบิ่งน้ำกันทั้งเทิงครับ